นี่เราก็จะมาดูว่าวัสดุในการที่เราใช้ช่วยในการยึดติดเวลาเราทำผ่าตัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราอาจจะรู้กันอยู่แล้วก็คือเรื่องของตัววัสดุยึดติดในการทำยกคิ้วสองกล้อง อันนี้ก็เป็นวัสดุที่สามารถที่จะสลายไปได้เองนะครับ นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยมีตัวไหนอีกบ้างนะครับที่สามารถช่วยในการผ่าตัดได้นะมีตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ในการยึดบริเวณใบหน้าเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการร้อยเข้าไปแล้วก็ยึดแล้วก็ดึงขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก เวลาจะใช้ก็อาจจะต้องใช้หลายตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เอาไว้ยึดใบหน้าส่วนกลางนะครับ เวลาเราผ่าตัดดึงหน้าแบบสองกล้องนะครับ ดึงหน้าส่วนกลางแบบสองกล้อง เราก็จะเอากล้องใส่เข้าไปทางนี้ แล้วก็ใส่เครื่องมือชนิดนี้นะครับ เข้าไปข้างใน ยึดบริเวณร่องแก้มตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เย็บติดกับพังผืดบริเวณขมับ ก็จะทำให้ใบหน้าส่วนกลางนี้ถูกยก อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับในการยึดคิ้วเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นการยึดคิ้วแบบที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวที่มันจะมีขนาดค่อนข้างเล็กกว่าตัวที่ใช้ในการยึดคิ้วแบบสองกล้อง ก็จะยึดบริเวณที่ใกล้คิ้วมากกว่า แต่อะไรก็ตามเนี่ย ตัวที่เราใช้ตัวนี้ที่เราใช้บ่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างยึดหน้าผากแล้วก็ตัวคิ้วได้ค่อนข้างดี ก็จะมีประมาณนี้วัสดุที่เราใช้ในการยึดเวลาเราผ่าตัดที่จะทำการดึงหน้าหรือว่าดึงคิ้วนะครับ